จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย
จะสู้ด้วยหัวใจ จากมือสิต้องได้ ตราบใดที่แม่น้ำมูลยังหลั่งไหลตราบนั้นหัวใจของลูกอีสานสิอดทน ฝ่าฟันทุกความลำเค็ญ
จะสู้ด้วยความดี
จนกว่าแสงจะส่องประกาย
จะสู้ด้วยหัวใจ
จากมือสิต้องได้ดี
สิต้องได้ดี
เทียนที่ซ่อนแสงอยู่สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี
แสงสว่าง
จากเทียนเล่มนี้สิคอยส่องทาง แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้
ความดี สิส่องทาง
เทียน เทียน เทียนฟังแม่ก่อน เทียน แม่ แม่ขอโทษนะเทียน แม่ไม่คิดเลยอะว่า สิ่งที่แม่ทำ มันจะทำให้เทียนเก็บมาคิดน้อยใจอย่างนี้ แม่ขอโทษนะลูก
แล้วแม่ทำร้ายเทียนทำไมอะ แม่ไม่รักเทียนเลยเหรอ
แม่รักเทียนสิ แม่แค่โกรธ ที่เทียน บางทีเทียนดื้อกับแม่เทียนไม่ฟังแม่ แม่ไม่ได้โยนกระถางต้นไม้ใส่เทียนจริงๆนะลูก มันเป็นอุบัติเหตุแม่สาบานได้ แม่คลอดเทียนมาด้วยตัวเองอะเทียนเชื่อแม่นะ แม่รักเทียนยิ่งกว่าใครๆเลย ต่อให้แม่ดุด่าเทียน แม่ก็ไม่คิดฆ่าเทียนหรอก หรือว่า แม่ แม่ แม่เป็นบ้าหรือเปล่าวะเทียน แม่ก็ไม่ชอบตัวเองเหมือนกันน่ะ ที่แม่ ที่แม่ทำนิสัยไม่ดีใส่เทียนแบบนี้แต่บางครั้งแม่ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยนะเทียน เทียน แม่ต้องเอายามากิน ใช่ แม่เป็นบ้า แม่เป็นบ้าไปแล้วอะ ไม่ต้องรักมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง แม่แม่แม่ใจเย็นๆแม่พอแล้วแม่แม่พอแม่แม่พอแม่พอแล้วแบบนี้ได้ไหมแม่พอแล้วจ้ะพอแล้วพอแล้ว เทียน แม่เกลียดตัวเองมากเลยนะเทียน เทียนทำไมแม่เป็นอย่างนี้อะ เทียนยกโทษให้แม่นะเทียนนะแม่ขอร้องแหละแม่รักเทียนจริงๆแม่รักเทียนจริงๆแม่สัญญา ว่าแม่จะไม่ทำให้เทียนเสียใจแบบนี้อีกนะเทียน แม่ขอโทษนะเทียนขอโทษนะลูก ขอโทษนะเทียน
เว้ย เทียนป้าเอื้อยจงรักต่อเขาไปคุณร่างสิโรดกับคุณประภาสายเพิ่นมาแล้ว
หนูเทียน อันนบบอกว่าหนูอยู่กับเข็มตอนเกิดเรื่อง มันเกิดอะไรขึ้นนะลูก ทำไมกระถางต้นไม้ถึงหล่นลงมาใส่เข็ม
เทียนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะคุณป้า
อ่า นั่งก่อนนะ
คุณป้า คุณป้าคะ
ไปนั่งไปนั่ง
นั่งพักก่อนค่ะ
สงสารลูกจังเลยคุณ พอเห็นเข็มต้องผ่าตัดแบบนี้ฉันใจไม่ดีเลย นึกถึงวันที่เข็มต้องผ่าตัดหัวใจตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ย เข็มก็กินยาสลายริ่มเลือดอยู่ด้วย เลือดออกเยอะแบบนี้ ถ้ากลัวว่าทุกอย่างมันจะยิ่งแย่ไปใหญ่
พา อย่าคิดมากเลยนะ เธออย่าเพิ่งคิดไปไกล เรื่องมันอาจจะไม่เลวร้ายขนาดนั้นก็ได้
เอ่อขอโทษครับคุณคุณพา คุณเขมนี่เคยผ่าตัดหัวใจด้วยเหรอครับ
ค่ะ เข็มก็เป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะค่ะช่างบุญกอบ
คุณหมอพบว่าสภาวะโรคหัวใจเต้นผิดปกติตั้งแต่แรกเกิด เข็มนะจำเป็นต้องผ่าตัด แล้วคุณหมอเนี่ยก็ให้ยาละลายริ่มเลือดตลอด
จากผลอัลตราซาวด์นี่ หมอได้พบความผิดปกติของเด็กน้อยในครรภ์ครับ
ผิดปกติแบบใดเราต้องรักษาจังใดล่ะครับคุณหมอ
คันมีสภาวะเกี่ยวกับหัวใจผิดปกติเนี่ย เด็กน้อยก็สิต้องรับการรักษา โดยการผ่าตัดครับ
ยายลินยายลิน คุณเขตเป็นไงบ้างอะฮะ
คุณหมอกำลังเย็บแผลค่ะ แต่ว่าตอนนี้คุณเข็มความดันตก เพราะว่าเสียเลือดมาก บวกกับคุณเข็มให้ยาสลายริ่มเลือดด้วยค่ะ
ที่โรงพยาบาลมีเลือดสำรองให้เข็มไหมคะ
คลังเลือดในโรงพยาบาลมีไม่พอค่ะ
เออแล้วเราเราต้องทำยังไงอะเอา เอาเอาเลือดป้าไปก่อนไหม ฮะ
ใจเย็นๆนะคะ ป้าจงรัก คือคุณเข็มเลือดกรุ๊ปโอค่ะ ลินอยากรู้ว่าในนี้มีใครเลือดกรุ๊ปโอไหมคะ
ผมเองฮะเลือดกรุ๊ปโอ ผมสามารถให้เลือดเข็มได้นะ เพราะว่าผมเป็นพ่อเขา
คุณ แต่คุณป่วยอยู่นะคะ คุณให้เลือดไม่ได้
ลิน เลือดกรุ๊ปโอรับเลือดกรุ๊ปอื่นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะพี่เทียน
เอ่อ หมอลิน ลุงเองก็เลือดกรุ๊ปโอเหมือนกัน คิดว่าน่าที่จะพอให้คุณเข็มได้ เพราะว่า ลุงก็ไม่มีโรคประจำตัวยังแข็งแรงอยู่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่างบุญกอบ เข็มโชคดีจริงๆที่ได้รู้จักกับช่างบุญกอบ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรเลยครับ คุณพาไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ ผมยินดีช่วยอย่างอย่างยิ่งยินดีที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เออ คุณประภาฉายครับ ผมอยากจะรบกวนสอบถามเรื่องเกี่ยวกับคุณเข็มสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
อ่า คือว่าตอนที่คุณประภาฉายท้องคุณเข็มเนี่ย คุณประภาฉายพอจะรู้ตัวหรือเปล่าครับว่าว่าคุณเข็มเขาเป็นโรคหัวใจอะครับ
ไม่รู้เลยค่ะ ตอนที่ไปฝากท้องก็ปกติทุกอย่าง แต่พอแกคลอดออกมา คุณหมอถึงตรวจพบว่าหัวใจผิดปกติอะค่ะ
คือคุณหมอเนี่ยตรวจอย่างละเอียดเลยนะ พวกเราถึงได้รู้ว่าเข็มเนี่ย หัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด
พาสงสารลูกมากๆค่ะ เข็มน่ะต้องเข้าๆออกๆโรงพยาบาลตั้งแต่เด็ก ต้องผ่าตัดเพื่อรักษาโรคหัวใจ โชคดีที่คุณหมอรักษาได้สำเร็จ แต่หลังจากผ่าตัด เข็มก็ต้องกินยาสลายลิ่มเลือดตลอดอะค่ะ
แล้วก็ตอนน้อยๆครับ คุณเข็มถูกสั่งห้ามบ่ให้เล่นผาดโผนครับ ต้องระวังโตให้หลายกว่าผู้อื่นเลย ก็ย้อนว่าคันเลือดไหลแล้วเนี่ย เลือดสิเซาหยุดยากครับลุง
เดี๋ยวเสื้อนจอเลือดได้เลยค่ะ
ครับ
ช่างบุญกอบคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยให้เลือดกับเข็ม
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยครับ
เชิญค่ะ
แม่มันสัวแห้งอีหลีบุญกอบ แม่ขี้ขลาดตาขาว เฮ็ดให้เจ้ากับลูก ต้องพลัดพรากจากกัน เรื่องราวจึงเป็นแบบนี้
เออ คุณพยาบาลครับ อันคุณเขมเพิ่นเป็นจั่งใดแน่ล่ะครับ
ยังบอกบ่ได้เด้อจ้าแต่เลือดของคุณซอยชีวิตคนไข้ไว้ได้จ้ะ นอนพักก่อนเด้อจ้ะอย่าเพิ่งลุก
ครับครับขอบคุณครับ
ผลจากการตรวจ หมอบ่พบความผิดปกติเกี่ยวกับหัวใจของลูกสาวคุณครับ แถมอวัยวะส่วนอื่นๆก็แข็งแรงดีนำหมอเองก็บ่เข้าใจคือกันครับว่าเป็นหยังผลตรวจตอนที่เด็กน้อยอยู่ในครรภ์กับตอนนี้บ่คือกัน ตอนแรก หมอก็คิดว่าเด็กน้อยสิมีสภาวะหัวใจพิการ แต่ว่าผลตรวจที่ออกมาตอนนี้ ลูกสาวของพวกคุณแข็งแรงดีครับ
อีแม่เอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่ของซื้อซอยลูกซอยหลานสาธุ โอ้ยลูกเอ้ยลูก จงรัก ไม่ต้องเครียดแล้วนะ โอ้ยลูกหลานของพ่อเอ้ยแข็งแรงแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย